โอ้ตุ่มแตก อ้าย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆที่มีใจรัก ในเรื่องของการ ทำต้นบอนไซนะครับ วันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับที่จะพาเพื่อนๆเข้ามาในป่านะครับในเขา เพื่อที่จะขุดหา ตอ ไม้นะครับที่จะไปทำเป็นโครงสร้างของไม้บอนไซนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของ ชายเขานะครับ ที่เราจะเข้ามาขุดหากันนะครับผม ครับ นี่นะครับตอที่เราจะมาขุดกันวันนี้นะครับ เครื่องมือนะครับ เลื่อย นะครับขาดไม่ได้ครับเอาไว้ตัดรากแล้วก็ เสียมนะครับ แล้วก็ถุงมือ นะครับถุงมือ ถ้าไม่ใส่ถุงมือแย่นะครับ ขาดมาแล้วครับถุงมือ อ่าเดี๋ยวก่อนใส่ถุงมือนะครับ พอดีวันนี้เข้ามาขุดในเขา ค่อนข้างชื้นนะครับยุงจะเยอะ ขาดไม่ได้อีกเช่นกันนะครับก็คือ กอยอนะครับยากันยุงนะครับ ต้องทาเลยนะครับเข้ามาในเขานะครับช่วงนี้ ยุงเยอะมากครับยุงลาย ทาแถวคอนะครับ หน้าถ้าไม่แสบก็ทาได้ครับผม แล้วก็เท้า พอดีไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ หาดูรอบๆไปอีกเผื่อจะมีนะครับ เคยเดินเข้าไปข้างในแล้วครับแต่มันไม่ค่อยมีนะครับมันเป็นแบบต้นตรงๆ ต้นใหญ่ อุปกรณ์ยางนะครับ ยางไว้มัดตุ้ม แล้วก็มีถุงมือสำรองนะครับ กระสอบเอาไว้มัดตุ้มนะครับ วันนี้เอาที่ตักมาด้วยนะครับไว้ตักดิน แล้วก็กรรไกรนะครับไว้ตัดกิ่ง มาเริ่มขุดกันเลยนะครับ น่าจะขุดง่ายครับอันนี้เพราะว่าผมเคยขุดไปแล้วครั้งหนึ่ง เปิดข้างๆไว้แล้ว วันนี้ดินค่อนข้างร่วนเลยครับ พอดีมีฝนตกมานะครับเมื่อสองวันก่อน เนี่ยไปตัก ขุดเลาะหน้าดินก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำระยะตุ้มนะครับ ตุ้มก็จะไม่เอาไปใหญ่มากนะครับต้นมันเล็ก ห่างจากโคนมาสักฝ่ามือหนึ่งครับผมว่ากำลังดี ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะครับ ดูจำนวนรากฝอยด้วย ว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหน ที่ตักช่วยได้เยอะเลยครับ ฝนตกมาเมื่อวันก่อนก็จะขุดง่ายหน่อยนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องตุ้มแตก ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแซะเข้าไป ขุดไปก็ต้องดูทรงไปด้วยนะครับ ว่าไม้ที่เราขุดไปเนี่ย มันจะไปทำทรงไหนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขุดไปอย่างเดียวแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาไปทำนะครับ ไม่ได้เอาไปทำบอนไซ ไม่งั้นก็ปล่อยไว้ อยู่ในธรรมชาติดีกว่านะครับ ถ้าเรา ยังไม่มีทรงนะครับ นี่ขุดไป ก็จะเป็นทรงลีลา หรือเป็นโคนคู่ก็ได้นะครับ อันนี้ได้ต้นหนึ่ง อันนี้ได้ต้นเมนนะครับ แต่งกิ่งนะครับ กิ่งนี้น่าจะยาวไป สักแค่นี้ กิ่งมันบวมนะครับตรงนี้ กิ่งมันยืดไปหน่อยครับ สักแค่นี้ แล้วก็จะให้แตก ออกมา เป็นกิ่งแขนงนะครับ นี่เดี๋ยวต้องดัดออกมานี้ ดัดได้อยู่ โอ้ ตุ่มแตก อ้าย โอ้ย กดไว้เหมือนเดิม เผื่อจะรอดนะครับเดี๋ยว มาขุดใหม่ ทรงใช้ได้ครับเนี่ย ลีลาเลย ทั้งบิดทั้งเบี้ยว ไม่รอดนะครับมาว่าขุดลาย เดี๋ยว ตัดใบออกก่อน